ไปบ่ได้ตั้งใจไปซื้อซุ่มมันบ่มีซุ่มขายซุ่มขาดตลาดถือเบ็ดบางหัน
ปลาคอใหญ่
โอ้
เอาของมาใส่เอา
เอาไป
มันใหญ่เดี๋ยวปะ
ซอยสู่เมียกิน
มันใหญ่แฮง
ถังมีอยู่บ่อยู่นี่
ใส่ ไปเอาถังมาข้างหลัง
ซอยสด หากว่าจะกินปลาคอใหญ่หากว่า
เออ
ถือเบ็ดหันติ
วันที่ข้าว
ถืออยู่หน้าท่อแล้วก็ถือบ่ได้ตั้งใจไปยามได้ไปซื้อซุ่มหอบทีมบ่มี
ซื้อซุ่มน้ำไผลูก
ระวังมันเมือน
ซุ่มหักซุ่มหักเมื่อคืนนี่
อะไรนั่นละ
เปลี่ยนเหนียวใหม่
กะละมัง
หักพลอยเบิดไหม
มันพลอยเนาะอู้
เอาขึ้นมังหันได้น้องน้ำมัน ไอ้ไม้เราจังหวะอันซ่อนได้บอกสูตรเบ็ดเรา
ไม้น่ะพ่วง
บ่ไม้อันนั้นนะไม้หัวน้อง
โอ้ไม้มีหนอม
เออแล้วก็รอตึกเหียหัน
คือได้เสือกห้อย
เมื่อกี้เราเอาไปใส่ใส่แล้ว
หาเครื่องใหม่ <laughs> หาเครื่องใหม่ห่อยเอา
เอาใส่ละ
เอาซอยกิน ปดปด
เอาลงดิล่ะ
ตัวหนึ่งตายด้วยนั่นปิ้งแม่ตนตัวตายมันจะตายมันนั่นมันจม
เออไปคั่วไว้หนึ่ง
เออเฮ็ดกิน ตัว
มีไข่ด้วยเนาะตัวแม่
ตัวตัวใหญ่อยู่หน้าเทียดให้เมียก่อมาไก่ถึงมาเอานั่นตัวนี้ให้เมียท้องนี่
เฮ็ดดอกบ่
ว่ามาไก่มันมาจึงสิเฮ็ดให้มัน เบิ่ง
เอาเอาเอานั่นออกดิลูก
เอาเสือกออกลูกเสือก
โอ้ เอาพักกันเฮ็ดกินซอยกิน
ไปใส่น้ำ
จมหรือเสียครับ เบ็ดเสียแล้วพี่น้องแบบนี้ ใจไม่ยามเบ็ดดอกพี่น้อง <laughs> สองแต้มนะครับผม หารอสื่อซุ่ม ซุ่มบ่มีครับซุ่มขาดตลาดนี่แต้มที่สามครับพี่น้องนี่ เบ็ดจมอยู่นี่ ใหม่กันสั้นกับบ่ได้เอามาครับ นี่ครับแต้มที่สามครับเดี๋ยวลงไปเอาไม้เบิ่งครับพี่น้อง ครับ เห็นแตะเงาเบ็ดกันครับพี่น้อง แต้มสามครับ <laughs> แต้มที่สามนะครับ บ่ได้ตั้งใจสิมายามนะครับแต่ว่าเอะใจ ก็เลยมายามเบิ่ง สามแต้มเลยพี่น้องใส่ตะกร้ารถนี่ละ แต้มเลยพี่น้องใส่ตะกร้ารถนี่ละครับ สิมีแต้มที่สี่บ่ มือแรงนี่ที่ครับจะไปหาเหยื่อครับ แต่เบ็ดผมจมครับ เบ็ดผมจม หลังที่ใส่เหยื่อปูเมื่อวานนี่ โอ้ยพี่น้อง คือเป็นอย่างสีเนาะ เบ็ด ครับดังนี้ จมหรือเสียครับ เบ็ดเสียแล้วพี่น้องแบบนี้ เบ็ดเสียเสยครับ เดี๋ยวเสียบลักษณะเบ็ดคือบ่เห็นคันเบ็ด โอ้ย เบ็ดเสียเสยพี่น้อง เมียนคันเบ็ดอยู่เหมือนเดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนครับ เบ็ดบ่ได้เสียครับ พี่ พี่เบิ้มครับพี่เบิ้ม <laughs> พี่พี่เบิ้มใส่กิโลครับพี่ คันเบ็ดอยู่บ่โกง พี่พี่น้องอู้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเต็มเต็ม ลาปลาคอใหญ่เฮา อู้ย นึกว่ามันคันเบ็ดเสีย พี่พี่น้องพี่ เดี๋ยวผมสาวหยาออกก่อน <laughs> อู้ นึกว่ามันคันเบ็ดเสียพี่น้อง เหยื่อปูทำงานครับ พี่พี่น้องพี่ กำบ่หุ่มเลยครับนี่ นี่ครับ พี่ ตำราปลาคอใหญ่เฮา พี่ครับหัวเบิ่งเอาครับ พี่ครับ ใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องมา อู้ เบ็ดนี่เบอร์สิบแปดครับ บ่ได้ตั้งใจ ไม่ยามเบ็ดดอกพี่น้องครับรถผ่านมาเบิ่งซื่อๆหน่วยเหยื่อมันขังน้อยเดียวครับพี่ พี่เบิ่มเฮา ตำราปลาคอใหญ่เสียนเคยครับ นี่ครับขั้นเบ็ด ขั้นเบ็ดเฮา พี่ครับ มาตรฐานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่แหละครับหาอยู่หากินซื้อสัตว์เนาะก็ได้อยู่ได้กินครับ พี่ครับ ตำราปลาคอใหญ่เฮาเหยื่อปู มาตรฐานคือเก่าครับพี่น้อง อู้ เบ็ดเบอร์สิบแปดครับพี่ครับหัว ใหญ่บ่ครับพี่น้องวะ พี่ครับ โอเคครับพี่น้องขอปลดก่อนครับผมจะได้หาเสือกมามาห่อยครับ เหมือนเดิมครับเหยื่อปูเฮานี่ครับ เต็มตะกร้าพี่น้องสี่แต้ม แต่ว่าเบ็ดยามบ่ทันได้เบิดฝ่าห่วงไม่เหรอครับผมหาสื่อซุ่มพี่น้อง หาสื่อซุ่มซุ่มขาดตลาด ซุ่มผมลงคลิปซุ่มไปแล้วล่ะครับ ฝนตกห่ำก็เลยบ่ได้ลง ก็เลยบ่ได้ถ่ายบางส่วนบางตอนครับพี่น้องในทั้งกบทั้งปลา นี่ครับเมื่อคืนนี่ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ แต่ว่าน้องชายผมมาปลาดุกบ่ต้องใส่ซุ่มเด้อว่าซั่นใส่สมวกอย่างเดียวนี่ครับ เบ็บฝ่ามุ่นพอครับพี่น้อง สี่แต้ม อ่ะพี่น้องบุญน้ำกันอีกสักสักก่อนครับขันแม่นบ่ถือผมก็ขอจบคลิปไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่ถามว่าการเกี่ยวเหยื่อปูการก่อเหยื่อปูเฮ็ดวิธีใดผมก็ ลงให้เบิ่งเบิ่งนะครับตัวนึงก็อยู่ใต้อยู่หน้าท่อเพิ่นตึกแหอยู่ผมก็ได้บ่ได้ถ่ายครับบางหันอายเพิ่นก็มาจอด ผมก็สิสั่งเบ็ดมาให้เพิ่นนำเพราะว่าปีหน้าร้านขายเบ็ดแบบครบวงจรครับพี่น้อง ขายเบ็ดขายมองขายซุ่มนี่นะครับผมมาขายอยู่หากินนะครับพี่น้องผมก็อยาก เฮ็ดอาชีพเกี่ยวกับ อันอุปกรณ์การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะก็ บางคนมันก็ว่าทารุณบางคนมันก็ว่านู่นนั่นนี่แต่ว่ามันเป็นสัจธรรมของมนุษย์โลกครับผมของสัตว์โลกเนาะพี่น้องเนาะ แม่นเฮาบ่หาบ่จับบ่ฆ่าเฮาก็ไปซื้อกินที่เก่าล่ะครับบ่มีผู้ใดสิกินข้าวกับผักทุกคาบหรอกครับพี่น้อง ไอ้ครับพี่น้องเบาหลายอย่าห่างครับมักไผมักมันครับพี่น้องความสุขการใช้ชีวิตการพักผ่อนครับ คันแม่นผมไปยามอีกสี่หาหลังคันบ่มันผมก็ขอจบคลิปไป คลิปปลาคอใหญ่เด้อครับบ่ได้ตั้งใจมาครับผม ซื้อคลิปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความเห็นครับผมสำหรับมื้อนี้ รีวิวชีวิตติดดิน บ่าว อุบลราชธานีครับซื้อลุงอุบลครับผมขอลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศสำเนียงน้องพี่น้องเนาะนอกจากนั้นจะไปพอสอดเด็ดสอดเด็ดอีกครับไปครับสวัสดีครับ